แล้ววันนี้ทีมข่าว TOP NEWS เนี่ยไปเอ๊ะสมัยคุณสมศักดิ์เนี่ยได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎกระทรวง ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพักการลงโทษนะ อันนี้ยุครัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะ
ครับ
เนี่ย คืออะไรฮะนั่นก็คือกฎกระทรวง กำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาดและเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาด ซึ่งได้รับการลดวันต้องโทษจำคุกหรือการพักการลงโทษและได้รับการปล่อยตัวต้องปฏิบัตินะ คือเดิมทีเดียวเนี่ยจะมีกฎกระทรวง นะปีหกสอง นะกฎกระทรวงปีหกสองเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้เนื้อหาเนี่ยนะก็มีการแก้ไข นะ มีการแก้ไข เมื่อปีหกสี่
ครับ
นะกฎปีหกสองเนี่ยนะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอันนี้คือกฎเดิม นะ ดูที่วงเล็บข้างล่างอะนะข้อสี่สิบสอง ในกรณีปกตินักโทษเด็ดขาดอาจได้รับการพักการลงโทษดังต่อไปนี้หนึ่งชั้นเยี่ยม นะไม่เกินหนึ่งในสามของกำหนดโทษ สองชั้นดีมากไม่เกินหนึ่งในสี่ของกำหนดโทษ
ครับ
สามชั้นดี มีนักโทษอยู่สามชั้นจะได้
อืม
ชั้นเยี่ยมชั้นดีมากชั้นดี
ครับ
ปรากฏว่าการแก้กฎกระทรวงในยุคของคุณสมศักดิ์นะลงวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาปีหกสี่ดูถัดไปฮะนี่อันนี้นะ ฉบับที่สองนะเขาให้ยกเลิกข้อสี่สิบเอ็ดและยกเลิกข้อสี่สิบสองเมื่อสักครู่นี้
อืม
แล้วใช้ข้อความนี้แทน คือข้อความในสี่เหลี่ยมแดงๆอันใหญ่สุด
ครับ
ข้อสี่สิบสองกรณีปกตินักโทษเด็ดขาดตั้งแต่ชั้นกลางขึ้นไป อาจได้รับการพักการลงโทษไม่เกินหนึ่งในสามของกำหนดโทษที่ระบุไว้ในหมายแจ้งโทษเด็ดขาด นะ ถ้าหากมีการพระราชทานอภัยโทษให้ถือกำหนดโทษตามหมายแจ้งโทษเด็ดขาดฉบับหลังสุด
อืม
โทษเด็ดขาดของคุณทักษิณล่าสุดก็คือจำคุกหนึ่งปี
ครับ
ถ้าได้รับพระราชทานอภัยโทษอีก ลดโทษอีกก็เอาตามอันหลัง ใช่ไหม
อืม
แล้วนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางขึ้นไป อยู่ในข่าย อาจได้รับการพักการลงโทษ
อืม เหมือนปรับชั้นลงมาอีก
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมชั้นดีมากและชั้นดี
ครับ
เป็นชั้นกลาง ขึ้นไปก็ได้แล้ว
อืม คือได้ง่ายขึ้นน่ะ
นะ ก็ได้อานิสงส์จากสมัยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
ซึ่งยุคนั้นบรรดานักโทษคดีจำนำข้าวเฮกันอุตลุดเลย ยังกับโปรโมชั่นเลยช่วงนั้น
อืม
จนกระทั่งคุณบุญทรง โทษเข้าใจว่าคุณบุญทรงในปลายปีนี้แล้วนะ
ครับ
ปลายปีนี้นะ
อืม
แล้วก็เสี่ยเปียงนะก็อีกไม่นานไอ้เสี่ยเปียงหรือคุณบุญทรงเนี่ยปลายปีนี้ผมไม่แน่ใจ นะจริงๆในกระทรวงยุติธรรมก็ควรชี้แจงนะ
ครับ
นักโทษดังๆที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้อยู่ไหนกันบ้าง
อืม
มีอยู่โรงพยาบาลข้างนอกเหมือนคุณทักษิณไหม
อืม เพราะที่ผ่านมาเออมันไม่มีข่าวนี่
อ่าเพราะว่าหลายคนเนี่ยใกล้พ้นโทษแล้วด้วยนะ
อา ครับ
นะวันนี้คุณชัยวัฒน์นะ คุณชัยวัฒน์อดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรนะคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะวันนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว TOP NEWS
ครับ บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนครั้งสำคัญของไทยนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยควรนำไปทบทวน แล้วก็ถอดบทเรียนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับการพระราชทานอภัยลดโทษเนี่ยนับเป็นพระราชวินิจฉัยส่วนพระองค์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานให้กับผู้ต้องขังที่กระทำผิดนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณต้องกลับเนื้อกลับตัวเสียใหม่ หากยังสำนึกและยังประพฤติตัวเหมือนในอดีต ก็อาจจะไม่ใช่ หากไม่สามารถทำให้นักโทษ ชายเด็ดขาดรายนี้เนี่ยกลับเป็นคนดีคืนสู่สังคมได้ลองฟังเพิ่มเติมดูฮะ
อย่างกรณีของนักโทษทักษิณเนี่ยศาลมีดุลพินิจว่าแปดเดือนเอ้ยแปดปีแปดปีตอนนี้เหลือปีเดียวโดยพระมหากรุณาธิคุณ ก็แปลว่าถ้าหนึ่งปี ทักษิณยังไม่ปรับตัวเองอะไรเลยเนี่ย พระองค์ท่านไม่ได้ผิดนะเพราะพระองค์ท่าน มหากรุณาธิคุณให้โอกาสไง เขาต้องเร่งปรับตัวครั้งใหญ่เลยจากแปดปีเหลือปีเดียวอ่ะเขาต้องเป็นคนใหม่เลย ถ้าเขาเป็นคนใหม่ไม่ได้ เขาจะเป็นจำเลยเลย พระองค์ท่านฐานะพ่อก็ต้องให้โอกาสลูก เมื่อลูกมาสารภาพผิดแล้วมาอะไรแล้วสำนึกผิดหมดแล้วเขียนเป็นคำสารภาพหมดแล้วอ่ะหลังจากไม่ยอมรับอะไรสิบกว่าปีอ่ะ กลับมาพ่อก็ต้องให้โอกาส แต่ให้โอกาสแล้วลูกทำตัวได้หรือไม่ ถูกไหมตอนนี้ก็มาถึงว่าในหนึ่งปีเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยืนราชทัณฑ์ ถ้าราชทัณฑ์ทำคนนี้เป็นคนใหม่ไม่ได้ภายในหนึ่งปีราชทัณฑ์เป็นจำเลยนะ ว่าคุณใช้มาตรการอะไรกับเขาทำไมคุณแก้นิสัยเขาแก้สันดานเขาไม่ได้อย่างปัจจุบันคุณคุณเป็นนักโทษคุณก็ต้องเตือนว่าคุณเป็นนักโทษถ้าคุณจะพิสิทธิ์อะไรมากๆมันไม่ใช่นักโทษมันต้องพยายามหาโอกาสที่จะดัดสันดานตัวเองดัดนิสัยตัวเอง ปรับการความคิด ใช่ไหมใครจะมาอะไรคุณบอกเฮ้ยวันนี้คุณจะมาพูดคุณอดีตผมมันผ่านไปแล้ววันนี้ผมเป็นนักโทษผมจะต้องเร่งปรับตัวผมใหม่มิฉะนั้นเวลาหนึ่งปีจากแปดปีหรือหนึ่งปีผมจะมองหน้าพระองค์ท่านไม่ได้ ถ้าตั้งจิตสังวรอย่างนี้จิตใจเข้าออกเนี่ย ก็จะมีโอกาสปรับตัวได้ แล้วก็จะเป็นคุณูปการต่อบ้านเมืองสมดังท้ายของ พระราชทานอภัยโทษว่าจะได้กลับตัวเป็นพลเมืองดีช่วยบ้านเมืองต่อไปไง ถ้าคุณกลับไม่ได้คุณก็เป็นภัยต่อบ้านเมืองต่อ ตระกูลคุณจะอยู่ยังไงอ่ะถ้าเราฝากถึงนักโทษชายทักษิณเขากับผมเกิดปีเดียวกันตลอดสิบกว่าปีที่คุณออกนอกประเทศเนี่ยคุณว่างวนอยู่ตรงนั้นน่ะ นิสัยเก่าคุณไม่ได้แก้เลยอ่ะ แล้ววันนี้เจ็ดสิบสี่แล้วอ่ะ ก็มีโอกาสปีสุดท้ายนี่คุณจะแก้ไม่แก้ ถ้าไม่แก้ถ้าตายไปแล้วไอ้ตัวไม่ดีก็ติดตัวคุณไป แล้วคุณจะเกิดเป็นอะไรชาติใหม่เนี่ย ปัจจุบัน
โอ้
มองมองไกลเลยอะ
มอง มองมองไปถึงชาติหน้าเลย
อืม
นะ
อืม
เออเอากลับตัวเป็นคนดีก่อนดีกว่ากลับได้ไหม
อา อา
นะที่คุณชัยวัฒน์บอกนิสัยเก่าๆเนี่ยนะ
อืม ตอนนี้ยังแก้ไม่ได้เลย อย่างเงี้ยอา
เออแล้วก็วันนี้ฮะสำนักข่าวอิสรา นะสันดอนนี่ขุดยากนะแต่คดีเนี่ยขุดได้
อา <chuckles>
สำนักข่าวอิสราขุดคดีค้างทักษิณฮะนี่ หมิ่นสถาบันอัยการสูงสุดสั่งฟ้องมหนึ่งหนึ่งสองแล้วหนึ่งคดีนะมีคดีอะไรบ้างมีคดีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
เออมี <chuckles> อันเนี้ย อันนี้ฮาเลยนะ ปรากฏว่าไปเจอมันมีจริง ๆอะ
นี่ สำนักข่าวอิสราในตามขุดนะนี่หลายๆคดีก่อนหน้านี้โครงการที่คดีที่ศาลตัดสินแล้วแล้วคุณทักษิณยอมรับว่าทำผิดจริงด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าในการถวายฎีกาเจ้าตัวเองยอมรับเองเลย นะคดีทุจริตหวยบนดินคดีเอ็กซิมแบงค์นะคดีให้นอมินีถือหุ้นชินคอปเนี่ย ส่วนคดีที่ปปชยกคำร้องไปแล้วที่ศาล ยกฟ้องนะคดี สั่งบริหารแผนฟื้นฟูกิจการ ที พี ไอ คดีเงินกู้กรุงไทยเห็นไหมคุณทักษิณชนะคดีนะฮะ ส่วนคดีระบายข้าว จี ทู จี คดีนั้นเนี่ย ทางปปช ตีตกนะข้อกล่าวหาคุณทักษิณไปแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็คดีอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินการบินไทยปปชก็ตีตกไปแล้วครับนะฮะแล้วก็นอกจากนี้คดีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยโอ้มันเก่ามากเลยนะคดีนี้นะ
นี่ไง อันนี้ เอ่อ สมัยที่ไปร้อยเอ็ด เนี่ยครับเมื่อ
เลขที่นะเลขลับนะห้าหกทับสองห้าสี่เก้า
ครับ
คดีขี่จักรยานยนต์โดยไม่ใส่หมวกนิรภัยเนี่ย เป็นสำนวนที่ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหามาฮะ ที่ระบุเอาไว้ นี่สำนักข่าวเวลาตามขุดมานะ มีคดีดูหมิ่นพระมหากษัตริย์มีหลายสำนวนเหมือนกันนะ
ครับ
นะบางสำนวนระบุว่ายังไม่ได้ตัวผู้ต้องหามาแต่ที่น่าสนใจก็คือบางสำนวนเนี่ยนะมีความเห็นสั่งฟ้องด้วย นะอัยการเนี่ย สั่งฟ้องด้วย นะแต่ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องหามา นะคดีดูหมิ่นสถาบันนะนี่เป็นปูมคดีที่สำนักข่าวอิสราเนี่ยไปขุดมานะฮะว่ามีคดีอะไรบ้าง สำหรับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนอกจากคดีที่ ได้รับการอภัยโทษลดโทษไปแล้ว นะ ส่วนคดีอื่นๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ มูลความผิดของคดีไง เฉพาะคดีในปปชฮะ ที่ยังมีคดีคุณทักษิณอยู่ในสารบบก็คือ คดีถูกร้องเรียน นะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามแร่เถื่อน นะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยโอ้เป็น รองผอ.ศูนย์ปราบปรามแร่เถื่อนนะยังไม่มีการตั้งอนุไต่สวนเรื่องนี้ อยู่ที่ปปชอยู่นะยังไม่จบแล้วอีกคดีหนึ่งน่าสนใจคดีที่คุณทักษิณกับพวกถูกกล่าวหาอนุมัตินะให้ทอทสนับสนุนแอร์เอเชียตั้งแต่สมัยกลุ่มชินคอร์ปถือหุ้นอยู่
อืม อืม
นะ มาทำสายการบินต้นทุนต่ำมีการแก้ข้อบังคับหลายกรณีแล้วบอร์ดทอทยุคนั้นมีคนใกล้ชิดครอบครัวชินวัตรอยู่ด้วย คดีนี้ปปชตั้งอนุไต่สวนแล้วอยู่ระหว่างการสรุปข้อเท็จจริง
ครับ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาคุณทักษิณ
อืม
นะอันนี้เฉพาะคดีในปปชเหลือเท่านี้ ส่วนคดีในสารระบบในกระบวนการยุติธรรมในชั้นอัยการนะ ในชั้นศาลอยู่ประมาณสามสิบเอ็ดคดี ในจำนวนนี้มีคดีดูหมิ่นสถาบันหนึ่งหนึ่งสองนะอยู่ด้วยฮะ นะ
อืม
แล้วที่น่าสนใจก็คือคดีอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ย คดีหนึ่งหนึ่งสองปีห้าแปด ตอนนั้นอดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะให้เจ้าหน้าที่กรมพระธรรมนูญไปแจ้งความเอาผิดคุณทักษิณที่ให้สัมภาษณ์สื่อที่เกาหลีใต้แล้วพาดพิงสถาบัน
อืม
แล้วได้มีการออกหมายจับคุณทักษิณไปแล้ว นะ ทีนี้อัยการเนี่ยสั่งฟ้องแล้ว
ครับ
ขั้นตอนจากนี้คือเก้าก็ทำไมไม่ไป อายัดตัวคุณทักษิณซึ่งตอนนี้อยู่ในการควบคุมของราชทัณฑ์นอนอยู่ชั้นสิบสี่ห้องสูตร
อืม
นะที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย นะ แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบนะแล้วอัยการมีความเห็นนะสั่งฟ้องก็ส่งสำนวนศาลศาลประทับรับฟ้องก็เบิกตัวคุณทักษิณไปขึ้นศาลสู้คดีตามปกติ
อืม ในคดีที่เหลือ
ในคดีที่เหลือครับซึ่งคุณทักษิณถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่คดีอื่น
ครับ
แต่สถานะจากสามคดี คดีหุ้นชินนะคดีหวยบนดินคดี เอ็กซิม แบงค์ คือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร
อืม
ต้องรับโทษจำคุกหนึ่งปี
ครับ
อันนั้นคือคดีที่ถึงที่สุดไปแล้วแต่คดีที่เหลือเนี่ย
อืม
ใช่ไหมอันนี้สำนักข่าวอิสราเนี่ยขุดคดีค้างของคุณทักษิณ ส่วนคดีสวมมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกคุณเทคคิดว่าไง
ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้ตัวใช่ไหมฮะ ตอนนี้ตัวมาแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวผมออกค่าปรับให้
<laughs> ปีสี่เก้าที่ร้อยเอ็ดอะเนี่ย
อันนี้พูดเล่น โอ้โหมันนานมากแล้ว
นานมากฮะ
นะส่วนนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กนะ ว่ารัฐบาลเศรษฐาและทุกพรรคในสภาควรเร่งผลักดันการนิรโทษกรรมคดีการแสดงออกทางการเมืองนะเอาตั้งแต่โน่นเลย ปีสี่แปดจนถึงปัจจุบัน ทุกฝ่ายพันธมิตรนปชกปปสกลุ่มเยาวชนราษฎรด้วยนะ
อื
สามนิ้วด้วยนะ
ม ขอด้วย
นะขอด้วยม้วนมาให้หมดเลย
ขอด้วยอ่า
นะออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้หมด นะก้าวข้ามความขัดแย้งให้แท้จริงเพราะมันเกิดกรณีคุณทักษิณมาแล้วตอนนี้
นี่ อืม
คุณปิยบุตรเนี่ยชี้ไปที่กรณีของคุณทักษิณเลย
อืม
เหมือนคุณทักษิณเป็นตัวเปิด
อ่า
นะแล้วเนี่ยมันจะได้เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นนิรโทษกรรมให้หมดพันธมิตรนปช กปปส กลุ่มเยาวชนรัฐคณะราษฎรด้วย
และตัวผมเอง
นะ
คุณปิยบุตรไม่ได้ใส่ไป
คุณปิยบุตรก็มีคดีอยู่นะ
อ่า
คุณปิยบุตรมีคดีอยู่แล้วนอกจากนี้วันนี้เจ้าตัวก็โพสต์ว่าจับตาดูครม.ชุดใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณครบถ้วนหรือไม่
อืม
โอ้เอาอีกแล้วเหรอ
มานั่งมานั่งมานั่งจับผิดกันเขาบอกว่าเขาจะรอดูข่าวว่าเขาจะปล่อยเสียงไหม
ฮะ ฮะ
แล้วพูดครบไหมตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเอา
คือไปอย่างอื่นเถอะไปเรื่องอื่นเถอะ นะเขาก็อ่านตามที่เจ้าหน้าที่เขียนให้นั่นแหละ
อืม
ใช่ไหม เออเนี่ยคุณปิยบุตรแสงกนกกุลแต่อันแรกเนี่ยน่าสนใจว่าปฏิกิริยาของฝ่ายต่างๆจะว่าอย่างไร
อืม ครับ อืม